ขุมทรัพย์ลีน่า ลลินา นางเอกวิก3เปิดตัวแฟนได้เป็นน้องสะใภ้ 'อั้ม ลีน่า ลลินา นางเอกวิก3เปิดตัวแฟนไฮโซประคุณพรประภา กับที่บ้านวันคริสต์มาสหวานเวอร์ค่ะ คู่นี้ก็หวานไม่เบาโพสต์รูปคู่สวีทลงในไอจีหวานอย่างต่อเนื่องสำหรับลีน่า ลลินา นางเอกวิก3ลูกครึ่งไทยแคนาดา และแฟนหนุ่มไฮโซประคุณพรประภา น้องชายของไฮโซพกกับไฮโซไนที่หัวใจตอนนี้เป็นสีชมพู หลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมาสักพักใหญ่ จนถูกหลายคนแซวว่าเป็นสะใภ้เล็กของบ้านพรประภา ล่าสุดวันที่ 25 ธันวาคม วันคริสต์มาสลีน่าก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองกับครอบครัวที่รัก โดยในปีนี้มีหวานใจพิเศษมาร่วมดินเนอร์ด้วยกัน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปภาพความทรงจำที่แสนจะอบอุ่น พร้อมแท็กหาไฮโซประคุณ ซึ่งทางด้านแฟนๆ ก็กรี๊ดเชียร์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่าที่บ้านให้ไฟเขียวด้วยต่างคอมเมนต์แซวกันเป็นยกใหญ่เลยค่ะ สำหรับทายาทหมื่นล้านไฮโซประคุณ หรือไฮโซเช้าประคุณพรประภา เป็นน้องชายคนเล็กของบ้าน เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของอาณาจักรสยามกลการ บริษัทชั้นนำทางด้านอุตสาหกรรม รถยก และอะไหล่ของเมืองไทยค่ะ